คุณผู้ชมคะถ้าพูดถึงการให้นะคะการให้ก็มีหลากหลายรูปแบบนะคะแต่ว่าการให้ที่เราจะมาพูดถึงตรงนี้เนี่ยเป็นการให้ที่ไม่สิ้นสุดให้แบบไหนให้ด้วยความรักให้ด้วยความต้องการให้ด้วยอะไรหลายๆอย่างเนี่ยที่หลายๆคนเนี่ยคิดไม่ถึงแต่ว่าวันนี้ค่ะเรามาดูการให้ที่ให้ด้วยจิตใจนะคะแล้วก็ไม่ได้หวังผลตอบแทนอะไรนอกจากความสุขของคนที่ได้รับนั่นเองนะคะวันนี้เรามีแขกรับเชิญสองท่านนะคะเป็นนักศึกษาจากมหาวิทยาลัยรังสิตนี่เองในรั้วมหาวิทยาลัยของเราเนี่ยนะคะมาพูดคุยกันนะคะ
ค่ะยืนอยู่ตรงนี้แล้วนะคะ น้องทั้งสองท่านนะคะ จากคณะทันตแพทยศาสตร์นั่นเองนะคะทางด้านน้องผู้หญิงคนนี้นะคะ
ค่ะ
ชื่อน้องพักพิไลธิรานุกูลนะคะ ชื่อน้องอิงค่ะ
ค่ะ
นะคะ สวัสดีค่ะและน้องผู้ชายน้องพีนะคะธีรภัชรราชอุปนันท์ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะต้องเรียนต้องถามก่อนชื่อเล่นชื่ออะไร
<laughs> น้องพ
ชื่อพีครับ
น้องพี
ี
ชื่ออิงค่ะ
น้องอิงน้องพีกับน้องอิง
ค่ะ
ค่ะ
ครับ
นะเห็นบอกว่ามีกิจกรรมกิจกรรมหนึ่งที่ชื่อว่า
Giving Never Ends
Giving Never End ค่ะ
อ่าอันนี้มีความหมายยังไงแล้วก็มีที่มาที่ไปแบบไหนคะ
ก็คือก่อนอื่นคือ เป็นการให้ไม่สิ้นสุดอะครับก็คือเราประชุมวางแผนกันว่าเราอยากช่วยเหลือคนเป็นโครงงานนะครับก็คือ
ค่ะ อืม
ให้สืบเนื่องสอดคล้องกับเนื้อหาก็คือต้องการให้ใช้ความดีในการดำเนินชีวิตครับก็คืออยากให้ทุกคนทำดี
ค่ะ
เราก็เลยจะทำโครงการช่วยเหลือคนนี้ขึ้นมาครับ
ค่ะ
อืม อ่ะ
ตามวิชาที่เราเรียนนะคะก็คือวิชา
ค่ะ
อาร์ เอส ยู หนึ่งศูนย์หนึ่ง วิชาธรรมาธิปไตยอะค่ะ
ครับ
ค่ะ
คือเหมือนการใช้หลักธรรมะในชีวิตประจำวันนะคะ
ครับ
อืม
เราก็เลยคิดว่าการให้อะก็เป็นหลักการที่เราน่าจะใช้ในชีวิตประจำวันค่ะ
คือใช้ได้ทุกวันตั้งแต่ตื่นนอนจนถึงเข้านอนเลยทีเดี่ยวนะคะ
อืม ใช
ครับ
ค่ะ
ทีนี้สิ่งที่น่าสนใจเพราะว่าแปลกตาด้วยนะคะพี่ออย เพราะว่าฉากในรายการของเราวันนี้นะคะ
ค่ะ
พิเศษนะคะคุณผู้ชมบอกว่าวันนี้ฉากสวยที่สุดเลย
อืม ใช่ยังงงอยู่ยังงงอยู่เอ๊ะอะไรยังไง
นะคะ อ่า เพราะว่าน้องๆเนี่ยทำกันเองใช่ไหมคะ อันนี้เป็น
ค่ะ
ครับ
สิ่งที่เป็นตัวอย่างของกิจกรรมที่เกิดขึ้นเล่าให้ฟังหน่อย
ใช่
อันนี้ป้ายบอกแล้วนะคะ ห้องสมุดเราทำอะไรกันบ้างไหนเล่าสิคะ
อ่า
ค่ะ ก็ โครงการของเรานะคะก็จะแบ่งเป็นห้าโครงการย่อยค่ะ
ค่ะ
ก็จะมีทั้งห้องสมุดแล้วก็อาคารหน้าเรียนค่ะแล้วก็ในส่วนของห้องน้ำแล้วก็รั้ว
ค่ะ
ค่ะแล้วก็ยังมีในส่วนของหลังคาค่ะคือโรงเรียนที่เราไปทำนะคะเป็นโรงเรียนวัดบัวหลวงค่ะ
อืม
ซึ่งเป็นโรงเรียนที่ค่อนข้างจะกันดารนะคะก็เลยไปช่วยซ่อมแซมในส่วนที่เขายังขาดอยู่อะค่ะ
เอ๊ะอยู่ที่ไหนคะโรงเรียนวัดบัว
อืม
อยู่
หลวง
อำเภอสามโคกจังหวัดปทุมธานีค่ะ
อ๋ออยู่ใกล้
อ๋อโรงเรียนนี้เคยน้ำท่วมด้วย
ค่ะเพราะเพราะน้ำท่วม
ใช่ครับน้ำท่วมหนักมากที่เขาบอกมา
อ
ครับ
ค่ะอย่างนี้เราจะเลือกเราจะเลือกที่ที่เราจะไปเนี่ยเราเลือกจากอะไรคะ
ืม
ก็คือเราเลือกจาก เอ่อเขาต้องการความช่วยเหลือจริงๆครับแล้วก็คือไม่ไกลมากเพราะว่าเรามีปัญหาเอ่อด้านงบประมาณก็ต้องใช้ด้วยครับ
เอาไปที่ใกล้ก่อนนะคะเดี๋ยวผู้ใหญ่ใจดีดูรายการให้สนับสนุน
ครับ ครับ
ค่ะ
นะคะอ่ะไปที่นู่นแล้วเอาเอาอย่างนี้ละกัน
ค่ะ
คือเราไปออกค่ายไปเจอที่โรงเรียนนะคะ ไปช่วยเหลือแล้วก็ต้องเจอน้องๆนักเรียนใช่ไหมเป็นยังไงบ้างความรู้สึก
ค่ะ ใช่ค่ะ คือที่ที่หนูไปทำกันนะคะก็จะมีการจัดวัน
ค่ะ
Big Cleaning Day ค่ะ คือให้น้องๆมาช่วยกันเอ่อ
ทำความสะอาด
ทำความสะอาดด้วยกันร่วมกับพี่ๆค่ะ
ค่ะ
แล้วก็มีการสันทนาการน้องๆอะค่ะ
อืม
ค่ะในการสันทนาการน้องๆก็สนุกกันมาก แล้วก็อยากให้พวกหนูไปในวันเด็กอีกค่ะ
อืมแล้วกิจกรรมมีอะไรคะถึงแบบเออเป็นกิจกรรมการสร้างกิจกรรมร่วมกันที่ทำร่วมกับน้องๆหรือว่าบุคลากรที่อยู่ในโรงเรียนบ้าน
อ๋อ
ใช่ค่ะ
สามโคกถูกไหมคะมีอะไรบ้างเล่าให้ฟังหน่อย
ก็ ในวัน Big Cleaning Day ก็คืออาคารของน้องๆอะค่ะ คือในส่วนของห้องวิทยาศาสตร์ห้องเรียนก็จะมีฝุ่นเกาะเยอะ มี
ค่ะ
หยากไย่ก็ช่วยให้น้องๆแบบช่วยกันทำอะค่ะ
ค่ะ
อืม
น้องๆก็พอมีพี่ๆไปช่วยทำร้องเพลงกัน น้องๆก็รู้สึกมีความสุข
สนุก
ครับ
สนุก
อา
น้องๆยิ้มกันแล้วก็
น้องๆก็แบบ
วิ่งเล่นกัน
พี่คะพี่คะ
สนุกดีครับ
อา
ค่ะ
อืม
ค่ะแล้วแล้วไปทำไปไปนำร่องที่นี่ที่แรกใช่ไหมคะน้องพี
นะคะ
ครับเป็นที่แรกครับก็คือเหมือนโครงโครงงานแรกเลยครับก็เลือกที่ทำที่นี่ก่อนเลย
อืม
อ่ะ
อืม
ครับ
ไปที่แรกมาแล้วเป็นไงบ้างอยากไปต่ออีกไหม
อยากทำครับรู้สึกว่าให้แล้วมีความสุขครับ
ไง
เห็นเขายิ้ม
อืม
ตามคอนเซปต์
ครับ
ตามคอนเซปต์จริงๆนะคะ
นะคะ อ่ะทีนี้พี่ถามย้อนไปนิดนึงค่ะสำหรับวิชาเรียนธรรมาธิปไตยซึ่งเป็นวิชาเรียนอันนี้เป็นวิชาบังคับหรือวิชาเลือก
วิชาบังคับค่ะ
เป็นวิชาบังคับครับ
อ่าตอนเวลาที่เราพูดว่าวิชาบังคับเนี่ยก็จะรู้สึกว่าต้องไปตั้งใจเรียนนะทำเกรดทำคะแนนหรือเปล่าแต่ว่าเข้าไปเรียนแล้วเราได้ความรู้อะไรจากวิชานี้บ้าง
อืม
ค่ะก็ วิชานี้นะคะก็สอนอะไรเราหลายๆอย่างค่ะ
อืม
คือได้ทั้งการทำงานกลุ่มการไปทำโครงการเนี่ยสอนให้เรารู้ถึงการทำงานกลุ่มความสามัคคีในกลุ่มแล้วก็รู้ว่าแบบเพื่อนคนนี้ถนัดอะไร
ค่ะ
อืม
เราต้องมีการจัดงานแบ่งงานที่ถูกต้องค่ะ
ค่ะ
ค่ะแล้วก็อย่างงี้ในกิจกรรมต่างๆที่ทำกันเนี่ยนะคะมีผู้ที่เข้าร่วมกิจกรรมเนี่ยมากน้อยแค่ไหนคะกี่กี่คนเอางี้ดีกว่า
อืม
ก็คือในการทำกิจกรรมก็คือเราทำร่วมกันหมดเลยครับทั้งคณะเลยครับ
อืมประมาณสัก
อืม
ทำทุกคนครับ
ทำทุกคนประมาณสักกี่คนคะ
ครับคือไปช่วยกัน
เยอะไหม
ร้อยสิบสองคนครับ
โอ้โฮเยอะนะ
ก็คือจะแบ่งหน้าที่กันแต่ละโครงการย่อยครับไปช่วยกันทำครับ
ร้อยสิบสองคน อื ม
อ่าก็จะมีหลากหลายโครงการไปของเราเลือกการให้ใช่ไหมและของเพื่อนคนอื่นอาจจะเลือกหลักธรรมข้ออื่นหรือเปล่า
ครับ ครับ ก็คือไม่ใช่ครับมันเป็นโครงการใหญ่โครงการเดียวคือการให้ไม่สิ้นสุดครับแล้วก็ในนั้นก็จะ
ให้เลย อืม
แบ่งเป็นโครงการย่อยอย่างที่บอกอีกห้าโครงการครับ
ค่ะ มีมีอะไรอีกบ้างนะคะ
ก็มีไอ้ทำหลังคาครับ
อ๋อคือแต่ละที่ไปเลยค่ะ
ใช่ครับก็คือแบ่ง
ค่ะ
แล้วเราเราเราคิดว่าห้าข้ออันไหนยากที่สุด
หน้าที่กันไปเลย ในความคิดของผมก็ น่าจะเป็นหลังคาครับ
<laughs> ทำเองเหรอคะ
พี่ก็ว่าท้าทายนะ
ใช่ครับเพราะว่ามันระยะเวลาคือเราขึ้นกลางวันไม่ได้ต้องทำเช้ากับเย็นเพราะว่าตอนกลางวันมันจะร้อนมากครับร้อน
อืม
อืมเดี๋ยวผิวจะเปลี่ยน
มาก
อ๋อ
สี
ๆครับประมาณนั้น
<laughs> แล้วอุปกรณ์อุปกรณ์อะไรในการทำอะไรอย่างนี้ล่ะคะคือเราจะต้องเตรียมไปเอง
ต้องเตรียมไปเองด้วยครับแต่บางอย่างคือเขาเขาก็มีบ้างแต่คือมันไม่ครบก็คือต้องหางบประมาณซื้อไปเองบ้างครับ
อืม
ค่ะตอนนี้ที่เราเข้าไปช่วยในที่โรงเรียนวัดบัวหลวงก่อนใช่ไหมคะ
อืม
ครับ
เป็นยังไงบ้างมันใกล้จะเสร็จสมบูรณ์แล้วหรือยังหรือว่าจริงๆแล้วมันต้องเข้าไปอีกนะ
ก็คือตอนนี้เสร็จสมบูรณ์แล้วแต่คืออยากเข้าไปแบบเจอน้องๆอีกครั้งหนึ่งครับ
อืม
อื ม
ครับ
อย่างนี้ถ้าพูดถึงการทำงานแน่นอนแหละต้องมีอุปสรรคนะคะเรื่องของงบประมาณเนี่ยอันดับแรกเลยนะคะ
ค่ะ
ครับ
แล้วนอกเหนือจากเรื่องของงบประมาณมีเรื่องอะไรอีกไหมคะ
ก็จะเป็นส่วนของอาอากาศอะค่ะอากาศที่
ทำไมอ่ะ
ที่โรงเรียนคือร้อนมากเลยอะค่ะแล้วคือมันจะมีกลุ่มที่ทำรั้วใช่ไหมคะต้อง
ร้อนมากครับ
อ๋อ
ทาสีรั้ว
ค่ะ
แล้วคือตอนกลางวันคืออากาศร้อนมากเลยค่ะก็แบบต้องใส่ปลอกแขนใส่
อืม
หมวกโม่งไป
ครับ
อืม
ทาสีอะค่ะ
แล้วก็ในส่วนของหลังคาที่ผมทำก็คือพื้นนะครับคือ
อ๋อคนนี้เป็นคนหลังคานี่
ครับคือมันจะมีส่วนของท่อประปาที่มันแตกอยู่นอกเขตโรงเรียนครับแต่น้ำมันซึมมาตลอดเวลาทำให้
<laughs> ค่ะ
อืมอืม
พื้นตรงนั้นเปียกตลอดก็คือเราจะทำงานได้ยากลำบากนะครับโทรไปบอกประปาเขาก็แบบเหมือนว่าเขายังดำเนินการให้ไม่ได้ตอนนี้ครับ
ยังเฉยอยู่ยัง
ครับ
อืม
จำเป็นไปตามขั้นตอนอยู่แต่ทีนี้ว่ามันช้าไปสำหรับคนที่อยู่ในนั้นแล้ว
แต่เหมือนตอนนี้เขาจะมาซ่อมให้แล้วครับ
อ๋อซ่อมให้แล้วนะคะ
ครับ
ค่ะอ่ะ จริงๆแล้วเนี่ยแหละคือการที่เราให้อย่างแท้จริงใช่ไหมคะเพราะว่าเราเองก็คือไม่ได้ให้แค่ว่าเสียสละเวลาหรือว่าทุ่มเทแรงกายแรงใจ
ครับ
แต่การที่เราไปเสี่ยงนะต่ออุบัติเหตุ
อืม
เราไปยอมตากแดดเนี่ยมันก็ถือ
ขึ้นบนหลังคาอีก
เออปกติชีวิตนี้อาจจะไม่ยอมตากแดดก็ได้ใช่ไหมคะ
ตกมาหรือเปล่าก็ไม่รู้ ค่ะ
แต่ว่าเนี้ยเราไปทำเนี่ยแล้วเรารู้สึกสิ่งที่ได้กลับคืนมามันรู้สึกยังไงบ้าง
อืม
ก็รู้สึกดีใจค่ะแล้วก็ภาคภูมิใจมากที่แบบเราทำสำเร็จอะค่ะคือเราก็วางแผนแบ่งงานกันแล้วเวลาทำก็มีอุปสรรคเช่นร้อนบ้าง
อืม
ไกลบ้างอย่างเงี้ยค่ะต้องเดินทางแต่พอเราทำแล้วเราได้รอยยิ้มจากน้องๆอะค่ะก็
ค่ะ
อืม
รู้สึกดีใจมากค่ะแล้วก็
ค่ะ
ตอนที่หนูไปคือหนูไปสันทนาการน้องๆอะค่ะ
ค่ะ
ไปให้น้องๆร้องเพลงแล้วพอน้องๆร้องเพลงจบใช่ไหมคะ
อืม
น้องก็เอากำไลอันเนี้ยค่ะมาให้หนูแล้วก็บอกว่าพี่อิงคะหนูให้แล้ว
อ้า ว
อืม
คือหนูรู้สึกว่ามันมีความสุขมากๆค่ะ
อืมใช่พี่เห็นรอยยิ้มน้องอิงพี่ก็รู้แล้ว
อ๋อภูมิใจ
<laughs> มีความสุขมากๆเลยนะคะ
มีรอยยิ้มออกมาทางตาด้วย
ใช่ เป็นประกายนะแบบนี้คุณผู้ชมชมรายการเราอยู่คงต้องบอกแล้วแหละว่าคราวหน้าคณะทันตแพทย์นะมีกิจกรรมต้องบอกนะเนี่ยเดี๋ยวจะได้ตามกันไปด้วย
ค่ะ ค่ะ ใช่ ค่ะ อ่าน้อง
ครับ
อืม
พีพี่ถามนิดนึงถามจากใจเลยนะว่าคนที่ไปเข้าร่วมกิจกรรมตรงนี้เนี่ยเอ่อพอเข้าไปแล้วพอเจออุปสรรคแบบนี้มีใครถอนตัวไหม
ท้อไหม
ไม่มีท้อบ้างครับแต่ไม่ไม่ถอนตัวเพราะว่า
มีไหม ไม่มีถอนตัวยังสู้เต็มที่อยู่อืม
เรา สู้เต็มที่ครับ
อืมใจมาเต็มร้อยอ่านะคะอ่ะ
เต็มร้อยครับ
ค่ะ
ทีนี้เนี่ยเนื่องจากนี่เป็นส่วนหนึ่งของวิชาที่เราเรียนกันที่มหาวิทยาลัยรังสิตนะคะวิชาธรรมาธิปไตยแสดงว่าเราได้ลงมือเรียนทั้งอ่าภาค
ค่ะ
ภาคทฤษฎีในห้องเรียนว่ามีหลักธรรมอะไรบ้าง เราได้ลงมือปฏิบัติก็คือทำโครงการที่เป็นการให้กับผู้อื่นจริงๆ
ค่ะ
สิ่งที่เราเรียนรู้ว่าวิชานี้มันมีความสำคัญ
อืม
อย่างไร แล้วก็ทางมหาวิทยาลัยเห็นความสำคัญที่ทำให้เกิดวิชานี้ขึ้นมา คิดว่ามันมีประโยชน์ต่อตัวเราทั้งในการเรียนแล้วก็การใช้ชีวิตยังไงบ้างคะ
มีประโยชน์มากนะครับคือแบบให้ทำให้เรารู้จักตัวเองรู้จักเพื่อนแล้วก็รู้จักวิธีการดำเนินชีวิตในสังคมที่แบบทำให้มีความสุขนะครับ
ค่ะ
อืมเห็นบอกว่าการบวกรวมในการที่ออกโครงการแบบนี้เนี่ยนะคะจะต้องมีธรรมงธรรมะอะไรอย่างนี้เข้าไปขัดเกลาจิตใจหรือว่าเข้าไปเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจตรงนี้เนี่ยหนึ่งในนั้นคืออะไรบ้างนอกเหนือจากการให้
อืม
อืมก็เป็น
ความมีเมตตา
เมตตา
อื
ค่ะ
ม
แบบเราเห็นน้องๆแบบน้องๆก็แบบตัวมอมแมมอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็แบบ
แต่เราก็ไม่ได้รังเกียจ
แต่เรา
เราก็ไม่
เขา
ไม่รังเกียจครับ
รังเกียจ
อืม
เรามีอุ้มเล่นขี่หลัง
ค่ะ อุ้มแบบ
อืม
กันด้วย
มีภาพมาด้วยหรือเปล่ามีเก็บภาพไว้ด้วย
ค่ะคือ
นี่นี่
อืม
ใช่ไหม
นี่
มี
ภาพ
อ่ะ
เก็บค่ะ
ภาพบรรยากาศอยู่ตรงนี้นะคะ
อืม
อยู่ทาง
น้องก็
นี่มีป้อนขนมเลยครับ
ด้านหลัง
อ๋อ
อ่ะมาน้องอิงหลบมาให้ตากล้องมอง
ค่ะ
<laughs> นี่ใช่ไหมคะ เป็นภาพกิจกรรม
อ่าเป็น
ครับ
ที่เกิดขึ้น
ค่ะ
เป็นอันดับแรกก็คือต้องไปทำความสะอาดก่อนนะเนาะพอทำความสะอาดพอสถานที่สะอาดแล้วปุ๊บก็มานั่งเอ่อมานั่งสอนน้องทางนู้นอย่างนี้แล้ว
ค่ะ
ใช่ค่ะ
ก็มาร้องเพลงแล้วรำทำเพลงกัน
ครับ
ใช่ค่ะ
อืมนะคะ
ค่ะแล้วพอเสร็จแล้วก็มีประมวลภาพกิจกรรมใช่ไหมนะคะ
อืม
เกิดขึ้น
อันนี้พี่ถามต่อว่าโครงการโครงการต่อไปหรือว่าการที่จะต่อยอดโครงการนี้เนี่ยมีไหมแล้วมีมีในแนวทางไหนคะ
ก็ถ้าเป็นไปได้ก็อยากทำต่ออยากสานต่อในการช่วยเหลือคนต่อไปเรื่อยๆครับคือมันรู้สึกมีความสุขที่ได้ช่วยเหลือคนเห็นรอยยิ้มของเขาครับคืออยากทำต่อครับ
อืม มีใกล้ๆนี่ไหมเป็นโครงการใหม่ๆมีไหมคะ
ค่ะ
คือณตอนนี้ <laughs> ยังไม่ได้ยังไม่ได้คุยกันครับ
ยังไม่มี <laughs> ยังไม่ได้ค่ะ
แต่ทางผู้อำนวยการเขาก็เหมือนผู้อำนวยการโรงเรียนนะคะเขาก็เลย
ค่ะ
เขาอยากให้ไปอีก
เขาก็อยากให้ไปอีกอยาก
ครับ
อืม
ไว้ให้วันเด็กนี่
เออ
พวกพี่ๆมาช่วยร้องเพลงให้น้องฟังหน่อยค่ะ
อืม ได้
ครับ
อะไร
ไปเลยเดี๋ยวพี่ส่งพี่ออยไปด้วย
เอ้า เดี๋ยวขอขอติดล้อไปด้วยแล้วกัน <laughs> ค่ะ
ขอติดล้อกันไปด้วยนะคะอ่ะทีนี้เนี่ยพี่มีคำถามนิดนึงนะคะ เพราะว่าปัจจุบันนี้เราจะเห็นว่านิสิตนักศึกษาหลายๆมหาวิทยาลัยเลยนะ ชอบไปออกค่าย
อืม
ไปกิจกรรม และบางครั้งเราจะเห็นไปมีกล่องไประดมทุนตามที่ต่างๆด้วยบางผู้ใหญ่บางคนอาจจะไม่เข้าใจรู้สึกว่าเอ๊ะเด็กๆไปเที่ยวหรือเปล่านะคะ
ใช่ใช่ อืม
ไปทำกิจกรรมจริงๆไหมแต่อยากให้เราเป็นเสียง
อืม
เพราะเราเคยออกไปทำกิจกรรมแล้ว บอกผ่านไปยังนะคะ รายการผู้ชมรายการของเราว่าการทำกิจกรรมนี้มันมีประโยชน์จริงๆยังไงบ้าง
ครับคือเวลาเราไปเปิดหมวกเงี้ยคือเราต้องการงบประมาณจริงๆครับเพราะว่าเรามีปัญหาจริงๆถ้าเราได้งบประมาณแล้วเราสามารถทำกิจกรรมต่อได้คือถ้าเราไม่ได้คือเราก็หมดกำลังใจแล้วอะครับก็อยากจะได้งบประมาณปุ๊บเราจะมีกำลังใจมากขึ้นครับ
อืม
คือเราไปเป็นประโยชน์
เราทำเราไปทำจริงครับ
อ่ะน้อง
ค่ะ
ค่ะ
อิง
ก็คือตอนที่ไปเปิดหมวกก็แบบมีความรู้สึกว่าเอ๊ะเราจะได้ไหมแล้วเขาจะให้เงินเราไหมแต่ว่าเราก็พยายามสื่อออกไปจริงๆว่า
อืมอืมอืม
ค่ะ
เราเอา เงินตรงนั้นมาช่วยน้องๆเขาจริงๆค่ะก็อยากให้ทุกคนแบบ เห็นด้วยเข้าใจ
เข้าใจเนาะ
อืม
ค่ะว่าเราต้องการไปช่วยเหลือคนจริงๆค่ะ
ค่ะเพราะว่าบางคนไม่เข้าใจไงคิดว่าการไปแสดงแบบเนี้ยเงินตรงเนี้ยจะไปถึงน้องๆจริงไหมหรือว่าผู้ที่ออกโครงการแบบเนี้ยเอ๊ะเอาเงินไปเที่ยวเล่นกันหรือเปล่าตรงนี้บอกเขายังไงคะให้เขาเชื่อว่าเอ้ยเนี่ยเราเอาไปทำจริงๆนะไปทำการกุศลจริงๆไปช่วยน้องๆที่เขายากลำบากจริงๆตรงนี้
อ่า ค่ะ อืม
ก็คือตอนแรกเรามีลงพื้นที่ไปก่อนครับแล้วก็ไปเก็บภาพมาแล้วก็ทำเป็นบอร์ดครับแล้ว
อืม อ๋
<laughs>
ก็ถือไปด้วย
อ
ใช่
ครับให้เขาเห็น
พี่เคยหย่อนนะ
ค่ะ
พี่จำได้พี่เคยหย่อนอ่านะคะ
<laughs>
ก็เป็นตัวอย่างนะคะ
ค่ะ
โครงการดีๆ แล้วก็กิจกรรมดีๆนะคะอ่ะทิ้งท้ายนะคะในวันนี้นะคะ
ใช่
อยากให้ฝากไปยังเพื่อนๆค่ะทั้งชาว อาร์ เอส ยู แล้วก็ผู้ชมรายการด้วยนะคะว่า
ค่ะ
อ่ะการที่เรานะคะได้มีการทำประโยชน์เพื่อสังคมนั้นมันเป็นสิ่งที่ดีและมีคุณค่ามาเชิญชวนให้ทุกคนให้เหมือนกับเราให้ไม่มีที่สิ้นสุดค่ะ
อ่ะน้องพีก่อนก็ได้ น้องพีก่อนก็ได้ค่ะ
ก็อยากให้ทุกคนคิดว่าการให้เนี่ยไม่ต้องหวังสิ่งตอบแทนหรอกครับคือเห็นแค่รอยยิ้มเขาเราก็มีความสุขแล้วครับ
ค่ะ อืม
ขอให้ทุกคนแบ่งปันกันเยอะๆครับ
แหม
ค่ะ
ค่ะ
ก็อยากให้ทุกคนนะคะแบบรู้จักการให้ค่ะเราไม่ต้องเหมือนว่าเจอปุ๊บแล้วเราให้อะไรอย่างเงี้ยคือเราสามารถทำได้ในชีวิตประจำวันค่ะ
ค่ะ
เราให้ขนมน้องเราให้ขนมเพื่อนก็ถือว่าเป็นการให้แล้วหรือเพียงแค่เราให้รอยยิ้มเขาก็ถือว่าเป็นการให้ที่ดีค่ะ
อืม อ่าเหมือนน้องอิงกับน้องพีใช่ไหมยิ้ม
ค่ะ
ครับ
ตลอดเลยพี่ก็ยิ้มตามไปด้วย
ใช่ค่ะมีความสุขไปด้วยสำหรับผู้ที่ได้มองเห็นได้ดูรายการนี้นะคะ
<laughs> นะคะ อืม
พอรู้ว่าเป็นโครงการดีๆที่ให้ไม่ได้ต้องการผลตอบแทนที่มันดูเอ่อมากค่าด้วยเงินหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่สิ่งที่ได้กลับมาเนี่ยก็คือรอยยิ้มแล้วก็ความสุขของคนที่ได้รับนั่นเองอย่างที่บอกนะคะ
ค่ะ
วันนี้ทางรายการอ่าอ่าทางรายการ Wisdom Station ในช่วงของ RSU Society ต้องขอขอบพระคุณน้องทั้งสองคนมากนะคะที่ให้เกียรติกับทางรายการ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณ
นะคะ
ครับ
ค่ะ
ค่ะก็ถือว่านะคะเป็นตัวอย่างกิจกรรมดีๆจากรั้วมหาวิทยาลัยรังสิตนะคะที่เรานำมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้นะคะเดี๋ยวช่วงนี้นะคะเดี๋ยวเราไปพักกันสักครู่หนึ่งค่ะช่วงหน้ากลับมานะคะมีสารพันความรู้มาฝากกันค่ะ